สาธุ เลขอะไรท่านผู้ชมนี่ในหลุมข้างในเลยนะนี่เห็นไหม เลขเก้าเห็นไหมไอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดกลางคลองท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่นะครับเป็นศาลเจ้าแม่สีแพรนะครับท่านผู้ชมก็พามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่สีแพรดูเนาะอย่างที่พูดเนาะ วันหนึ่งก็เคยนึกถึงเจ้าแม่สีแพรขึ้นมานี่แหละก็เลยพามาขอโชคขอลาภตรงนี้ดูเนาะแต่มาทีนี้เนี่ย รู้สึกแตกต่างแปลกตาขึ้นท่านผู้ชมเนาะมีชุดไทยเพิ่มขึ้นอีกแล้วแสดงว่าต้องมีคนมาขอโชคที่นี่เราได้โชคไปนะครับ วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมท่านลองมาขอโชคกันดูบ้างนะเพราะว่าเราก็ห่างหายอย่างที่ว่าเนาะทั้งสองจุดทั้งตรงที่แม่ริมบึงกับตรงนี้ก็ห่างหายไปไม่ได้เข้ามาเลยนะครับก็วันนี้ ก็เลยจะพาท่านผู้ชมท่านมาลองขอโชคกับแม่ ตะเคียน ตรงนี้นะก็คือแม่สีแพรนี่แหละท่านผู้ชมจะพามาขอโชคขอลาภดูโชคขอลาภกับแม่สีแพรแล้วกันเนาะ นะครับสาธุ สาธุ ก็ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่นะผมก็จะจุดธูปเลขมงคลเนาะแล้วผมก็เลือกมาแล้วนะฮะเลือกอันนี้มานะ ธูปเลขมงคลเนี่ยคือที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าแม่ตะเคียนที่เนี่ยเนาะแม่สีแพร ให้โชคนะผมบอกเลยแล้วก็เป็นธูปของบริษัทนี้แหละที่ผมได้มานี่แหละเขาให้โชคเนาะ ลองดูเนาะไม่เสียหลายท่านผู้ชมเผื่อเข้านะท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังว่า แม่จะให้โชคเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนาะที่มาที่นี่นะครับ สาธุ ท่านผู้ชมต้องบอกว่าที่เนี่ยธูปลงเร็วมากนะเพราะว่าลมมันแรงนะครับ สาธุ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ เราติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันจะเป็นในภายในบริเวณศาลของเจ้าแม่สีแพรนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นึกถึงอยู่สองจุดอะคือแม่ริมบึงกับตรงเนี้ยนึกนึกถึงเนาะก็เลยคิดอยากจะมาขอโชคให้นะครับก็เลยเลยต้องแวะมาท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะครับมาคนเดียวเลยนะครับมาขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ก็คือหลายๆคนเขายังไม่ได้หยุดกันนะครับเป็นวัน ก็ผมก็หยุดอยู่ผมก็เลยมาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเผื่อที่จะได้รับโชคกันวันนี้ จะเป็นอย่างไรก็ลองติดตามรับชมนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมท่านหาเลขด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็จะจุดธูปเลขมงคลกันอยู่นะครับจะรอดูว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอไปจนจบเนาะแล้วก็ฝากท่านผู้ชมท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพราะว่า คลิปใหม่ๆของผมจะได้ไปถึงท่านด้วยเนาะเราหาคลิปมาก็ จะให้เลขค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่เนาะถ้าผิดก็ผิดไปเลยถ้าเข้าก็เข้าเลยก็คือไม่ต้องหาทางเลือกเยอะนะครับก็ให้ไปแค่ที่ละ เลขสองเลขเท่านั้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะก็เดี๋ยวเราติดตามรับชมนะว่าเลขธูปที่ผมจุดเนี่ยเป็นเลขอะไรนะครับ เราติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินรอบตรงนี้ดีกว่าเนาะแล้วค่อยมาดูธูปกันนะท่านผู้ชมนะว่าจะมี เลขอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดู กันด้านข้างเนาะเผื่อมีเลขนะครับ ตรงนี้จะเป็นขอนแม่ตะเคียนนะ เป็นขอนที่เขาใช้ อันนี้เขาก็ เอาผ้าคลุมไว้เพราะว่าเขาบอกว่ามีพิธีการนุ่งผ้านะท่านผู้ชม นุ่งผ้าแม่ตะเคียนเนาะ อืม แต่ก่อนตรงนี้มันจะยื่นออกมา ตรงนี้มันจะยื่นออกมาตรงด้านนี้นะครับแล้วที่เราถ่ายวิดีโอแต่ก่อนเนาะแต่ตอนนี้มันเหมือนมันหดเข้ามาตรงนี้ไง เออก็เลยสงสัยเหมือนกันนะครับ อืม ท่านผู้ชมเห็นเลขตรงนี้นี่ เห็นเลขอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยเลขหกใช่ไหม ชัดเลยเลขหกนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นชัดๆตอนนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่เห็นไหม เลขหก เนาะเลขหกชัดมากๆนะครับหก นะครับ ตรงนี้ก็เลขหกไหมชัดมากเลย เนาะก็หวังท่านผู้ชมทุกท่านจะเห็นเลขอุ้ยนี่เก้านี่ไง เห็นไหมนี่ นี่ แปดเก้าหกเหรอ อยู่ในหลุมข้างในเลยนะนี่เห็นไหม เลขเก้าเห็นไหมอันนี้เลขหก อย่าบอกว่ามีคนเข้าไปเขียนนะท่านผู้ชมดูอันนี้เลขดูทูบยังเข้าไปลำบากเลยนะทูบไหม อันนี้เลขเก้าอันนี้เลขหกนะนี่เก้านี่หก มีเก้ามีหกเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้มันอยู่ข้างในหลุมนะ มันอยู่ในหลุมข้างในนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้มันเป็นหลุมอยู่นะนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเก้าอันนี้หกอย่าบอกนะว่ามีคนเข้าไปเขียนเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นเลขอยู่ นะข้างในเนาะ อันนี้เลขเก้าอันนี้เลขหกนะครับ เก้ากับหกโอ้ยชัดว่ะ ชัดมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะเลขเก้า แล้วตอนนี้ก็เลขหกด้วยนะครับโอ้ยสองตัวชัดมาก เก้าหกหรือเปล่า รอบต่อไปอย่าลืมท่านผู้ชมเก้าหกแน่ๆนะ ช่วยกันดูท่านผู้ชมว่ามีเลขอะไรที่ท่านผู้ชมเห็นอีกไหมแต่ตอนนี้ผมเห็นแค่สองตัวเนาะ เลขเก้าเลขหกนะครับเก้านี่เห็นไหมอยู่ในหลุมนี่เก้าอันนี้หกนะครับ อืม เฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนเจ็ดว่ะนี่ท่านผู้ชม ขีดขีดเหมือนเจ็ดเลย เนาะหรือจะเป็นเจ็ด เจ็ด เก้าหกหรือเปล่า เป็นไปได้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่มันเป็นเจ็ดนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนดูด้วยตาเปล่าก่อน นี่นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมเลขเจ็ดหรือเปล่า แต่ตัวนี้อยู่ในหลุมนะท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เลขหกเห็นไหมเฮ้ยตัวนี้สามเหมือนชัดเหมือนกันนะเนี่ย อืม หรือว่าแม่จะให้ตัวนี้ท่านผู้ชม มีเก้ามีหก เก้ากับหกใช่ไหม เออ ตัวอื่นก็ไม่ชัดนะแต่สองตัวนี้ชัดมากเลยนะเก้ากับหกอ่ะ เออตัวนี้ก็เหมือนเลขเจ็ดใช่ไหมแต่ตัวนี้เหมือนเก้ากับหกชัดมากเลย เนาะ โอเคนะท่านผู้ชมผมเอาแค่นี้แหละเก้าหก เนาะ ตัวนี้เหมือนสามเหมือนกัน เออ แต่ผมว่าเก้ากับหกชัดสุดนะสองตัวเนี้ยเก้ากับหกนะ แต่ตอนแรกผมดูดูตอนแรกผมว่ามันมีห้าอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ตรงไหนอะ เอออยู่ตรงไหนไม่รู้อะ แต่ผมเห็นแค่เก้ากับหกนี่ชัดมากๆเนาะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นเจ็ด นะครับเจ็ด นี่เจ็ดนะครับ อืม โอ้ยนี่ไง นี่ป่ะตัวหนึ่งนี่นี่นี่ เลขแปดป่ะ ใช่ไหมนี่นี่เหมือนแปดเลยเนาะ แปด เก้าหก อุ้ยชัดนะท่านผู้ชมนะ เก้ากับหกนี้ต้องบอกเลยว่าชัดมากเลยสองตัวนี้นะท่านผู้ชม โอเคละนะท่านผู้ชมผมได้แค่นี้แหละ นะตรงนี้เนาะต้องเป็น โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา จบแล้วตรงนี้นะเราได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขด้านหน้าจะเป็นเลขอะไรกันท่านผู้ชมเนาะไปติดตามรับชมเลขธูปกันท่านผู้ชมเป็นเลขอะไรนะครับ แม่สีแพรท่านผู้ชมมาดูกันเลขธูปเสร็จแล้วท่านผู้ชมออกมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชม เลขนี้จะเป็นเลขนำโชคสำหรับท่านผู้ชมหรือไม่ท่านผู้ชมเลขเก้าสองสี่สำหรับแม่สีแพรตรงนี้นะ เลขเก้าสองสี่นะครับเป็นเลขธูปมงคลที่เราขอกับแม่สีแพรตรงนี้นะครับเป็นเก้าสองสี่เนาะสำหรับ ขอนแม่ตะเคียนเมื่อกี้เนาะเลขที่ผมเห็นก็จะเป็นเก้าหกชัดมากเนาะแล้วก็มีเจ็ด นะแล้วก็มีแปดด้วยที่มันลางๆอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเราหาเลขได้ด้วยแล้วก็ เลขธูปตรงนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเลขที่เห็นก็เป็นเก้าสองสี่นะครับเก้าสองสี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านก็ได้เนาะสำหรับขอนแม่ตะเคียนด้านหลังผมเห็นเป็นเก้าหกนะที่ชัดมากๆคือเก้าหกนะท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะเก้าหกแล้วก็เจ็ดด้วยเนาะก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านหรือไม่เนาะตอนนี้ก็ดูไว้เนาะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยค่อยมาจับทีหลังอีกทีนึงว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเนาะแต่ตอนนี้เราได้เลขตามนี้แหละท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านได้รับโชคนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคนสองเลขเนาะวันนี้เดินทางมาคนเดียวท่านผู้ชมเนาะมาที่ศาลตรงนี้นะก็ขอให้ได้รับโชคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันและพบกันใหม่คลิปโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ